น้องเหนือ ลูกสาว กบปภัสรา ชี้แจงไม่ใช้เส้นสายพ่อแม่เข้าวงการ ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยตามรอยคุณแม่ไปติดๆสำหรับน้องเหนือดิศรยาลูกสาวสุดที่รักของ คุณพ่อเอ๋พรเทพกับคุณแม่กบปภัสราเตชะไพบูลย์ซึ่งปัจจุบันน้องเหนืออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณแม่อีกคน โดยล่าสุดทางด้านคุณแม่กบได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ยอมรับว่าตนดีใจที่ลูกสาวจะเข้าวงการ แต่การดีใจของเรานั่นคือเขาต่อสู้มาด้วยตัวเขาเองไม่ได้ใช้เส้นพ่อแม่แต่อย่างใด ซึ่งก็มีเยอะมากคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าใช้เส้นพ่อแม่ประมาณว่าความสามารถไม่ต้องมีหรอก พ่อแม่มีให้ครบอยู่แล้วแม่เองก็เป็นผู้จัดอยู่แล้ว แต่ความจริงแล้วไม่ใช่น้องเหนือเองก็ต้องไปเวิร์กช็อปกับคนอื่นๆน้องเหนือบอกว่าอย่างแรกเลยเดินไปบอกแม่ว่าหนูอยากเล่นละคร แต่หนูก็ต้องไป fight ด้วยการที่หนูต้องไป casting เองส่งให้ช่องดูเหมือนกับทุกๆคนยอมรับว่ากดดัน กลัวโดนเปรียบเทียบกับคุณแม่เรื่องนี้มันโดนอยู่แล้วถ้าเมื่อก่อนหนูจะแคร์มาก แต่ตอนนี้หนูเข้าใจมากขึ้นว่าเราทำให้ทุกคนชอบเราไม่ได้มันก็มีทั้งรักทั้งเกลียดเรา เขาจะเปรียบเทียบก็ช่างเขาเราทำให้ดีที่สุดชมคลิปท้ายข่าว